สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอไข่กระทะครับ เราจะมาทำกันแบบง่ายๆ วัตถุดิบหลักก็ตามภาพเลยครับ ตั้งกระทะเปิดเตาไฟปานกลางครับนำกุนเชียงลงไปทอดไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับ ใช้ไฟปานกลางทอดไปสักพักพอมีน้ำมันซึมออกมา ก็เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับ พอน้ำแห้งกุนเชียงก็จะสุกและนุ่มครับ กระทะใบเดิมเติมน้ำมันเล็กน้อยใส่หอมใหญ่สับ2ช้อนโต๊ะครับ ผัดไปจนส่งกลิ่นหอมใส่หมูบดลงไป50กรัมครับ น้ำเปล่าเล็กน้อยซอสปรุงรส1ช้อนชาพริกไทยป่นครึ่งช้อนชา ชอบหวานเติมน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาครับ วันนี้เราใช้กระทะเทปล่อนขนาด8นิ้วครับ กระทะร้อนใส่เนยลงไปแล้วลดเป็นไฟอ่อน ใส่ไข่ไก่ลงไป2ฟองครับ ใช้พายซิลิโคนค่อยๆแตะให้ไข่แดงอยู่ตรงกลางสักพักหนึ่งครับ พอไข่เซ็ตตัวก็จะอยู่ เพื่อความสวยงามครับ ปิดฝาอบไว้สักครู่ให้ไข่ขาวเซ็ตตัวเล็กน้อยครับ จากนั้นก็เติมหมูยอที่เราเตรียมไว้ครับ ใส่ได้ตามชอบเลยนะครับ ใส่หมูบดที่เรารวนไว้ กุนเชียง วันนี้เราไม่จำเป็นต้องมีกระทะแบบที่ร้านขายเขาทำกันนะครับ เราสามารถใช้กระทะเทปล่อนแบบที่เรามีอยู่ที่บ้าน ก็ทำออกมาได้สวยงามดีไม่มีปัญหาอะไร ปิดท้ายด้วยไส้กรอกตามชอบครับ ปิดฝาอบไว้สักครู่ครับ ระยะเวลาในการอบก็แล้วแต่เราชอบให้ไข่แดงสุกแค่ไหนนะครับ โรยหน้าด้วยต้นหอมซอยและพริกไทยป่น ค่อยๆเทลงในจานที่เตรียมไว้ จัดให้สวยงามอีกที ใส่ซอสปรุงรสตามชอบครับ ซอสพริกและซอสมะเขือเทศ แล้วเราก็มาทำแบบปกติอีกหนึ่งที่ครับ ใส่เนยใส่ไข่2ฟองเหมือนเดิมครับ จัดระเบียบให้สวยงาม ปิดฝาสักครู่ให้ไข่ขาวเซ็ตตัว เติมเครื่องตามต้องการ ใช้ไฟอ่อนนะครับ ปิดฝาอีกหนึ่งครั้งเหมือนเดิมครับ ไข่สุกตามชอบโรยต้นหอมซอย พริกไทยป่น เติมซอสปรุงรส รับประทานกับซอสพริกและซอสมะเขือเทศเหมือนเดิมครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ